ไม่ได้ตัดขนตัดอะไรมันใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เดี๋ยวเอาตัวจุกงอนๆมาถ่ายรูปให้นะคะ
อืม
เดี๋ยวกุ้งเอาตัวแบบจุก เราให้กินมันกากมะพร้าวค่ะ
ฮะกากมะพร้าว
กากมะพร้าวที่แบบกะทิอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขาคั้นกะทิอะไรเงี้ยเพราะเวลา
อ้าว
มะละกอหยวกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนเงา
เป็ดหัวจุกเนี่ยได้มาจากไหนอะ
อ๋อหัวจุกนะคะเดี๋ยวเท้าความก่อน
ครับ
คือเมื่อก่อนกุ้งอยู่ที่อินโดนีเซีย แล้วก็ไปเที่ยวตามคาเฟ่ในอินโดนีเซีย ก็เห็นเจ้าเป็ดตัวเนี้ย
อ่า
เขาเลี้ยงไว้ตามคาเฟ่แล้วมันเชื่องมากเขาเลี้ยงไว้แล้วเขามันก็เดินมาตามโต๊ะเล่นกับคนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันน่ารัก
อืม
ก็เลยคิดว่ากลับมาเมืองไทยอ่ะอยากจะเลี้ยงเจ้าเป็ดพันธุ์นี้ไว้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปสืบเสาะหาฟาร์มอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะ
อืม
ที่เขาเพาะพันธุ์เป็ดหัวจุกโดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็สั่งมาตอนแรกก็สั่งมา สักแบบ10ตัวก่อน
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มาเพาะพันธุ์ขยาย
อืมได้กี่ตัวแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็มี20กว่าตัวค่ะ
อ๋อ แล้วนิสัยเขาเป็นยังไงครับ
นิสัยเขาเชื่องค่ะ เขาคุ้นเคยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรออ๋อ
สามารถทำเป็นรับแขกได้
ถ้า
<laughs> พนักงานต้อนรับ
เขาเรียกถ้าเป็นสายพันธุ์ของเขาเหรอที่มีหัวจุกเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นสายพันธุ์ของเขา เขาคือสายพันธุ์มัลลาดนะคะ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีหัวจุก
เหรอเอ๊ะแต่มันไม่เห็นหลากหลายเนี่ยมันไม่มีอ่ะในเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
ใช่ เหรอคะ
เออเพิ่ง
จริงๆ ตอนนี้ ในเมืองไทยก็เริ่มมีหลากหลายแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะแบบว่ายังไม่เป็นที่รู้จัก
เหรอ อ๋อ แล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้
อันนี้8 เดือนค่ะ ตัวนี้ 8 เดือน
เหรอครับ แล้วเวลาเอามาขยายพันธุ์เนี่ยแล้วไปขายป่ะขาย
อ๋อ เรายังไม่ได้แบบว่าขยายพันธุ์ขายค่ะ แต่ว่าในอนาคตเราอาจจะแบบ
เออ
ถ้าแบบได้ มากๆเนี่ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะแบบแบ่งขายให้ได้
มันรู้สึกไงมันน่ารักหรือมันยังไงฮะมันดู
เนี่ยค่ะเขาแบบว่าเขาด้วยมีผมทรงผมเขาเห็นไหมคะ
ครับเออ
<laughs>
อืม
บางคนเขาจะบอกว่าเหมือนแบบทรงเจ๊เก็บค่าแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลก โอ้เจ๊ เจ๊เก็บค่าแชร์
อันนี้ทรงล็อกใช่ไหมคะ
ล็อก
<laughs> ทรงล็อก
มีชื่อไหมนะ
แล้วไม่ได้ตัดแต่งเป็นของเขาเอง
ไม่ได้แต่งใช่ค่ะเป็นอย่างนี้เอง
เหรอ แล้วมันอยู่อย่างนี้ตลอดหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะถ้าตัวผู้เขาจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดแต่ถ้าตัวเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์จุกเขาจะเริ่มร่วง
อ๋อ
แต่ก็ยังพอมีให้เห็น
อ๋อ ล่วงนี่ก็คือมันจะขึ้นอีกไหมขึ้นต่อ
นี่ไง
ไม่ขึ้นค่ะ
ไหม
คือมันร่วงก็คือเหมือนกับว่ามันจะบางลง
อ๋อเห็น
จุกเขาจะเล็กลง
โอ้หมายถึงว่าพอแก่ตัวก็ร่วงหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เห็นแต่พอตอนเป็นสาว
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นนะ
นู่นไงมีร่วง
เฮ้ยตัวนู้นทรงอย่างแบดเลยนะทรงผมอะ
แล้วทำไมมันอยู่กับห่านได้อ่ะ
ทรงอย่างแบด
เขา <laughs> ห่านเขาช่วยดูแลค่ะ
อ๋อเหรอ
มาคล้ายๆเป็นพี่เลี้ยง
เหรอช่วยพาไปนู่นนี่นั่นนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ทรงอย่างแบดด้วยนะดูดิ
ตลกว่า
ทรงอย่างแบดทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแมสเหรอ
ค่ะทรงอย่างแบดใช่ไหม
ทรงอย่างแบด
อยู่นู่นเยอะ
เนี่ย